เดอะช็อค ย้อนยุค
เดี๋ยวเราจะมาที่เรื่องของคุณวินะครับคุณวิปัจจุบันนี้อายุ27ปีมีเรื่องของอาถรรพ์มีดหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฟนของตัวเองที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อสักประมาณ8เดือนที่ผ่านมานี่เองตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณวิได้เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณวิ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
นะครับคุณวิโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเลยค่ะ
ที่นนทบุรี
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับมีดหมอเป็นประสบการณ์ของแฟน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเมื่อสักประมาณ
เดือนสิงหาของปีที่แล้วค่ะ
เดือนสิงหาก็ประมาณย้อนกลับไปประมาณ 7-8 เดือน
ค่ะ
เป็นยังไงครับความอาถรรพ์ของมีดหมออันนี้ครับ
อ๋อค่ะเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แจ๊คคือจะเกริ่นกันว่าแฟนของหนูเองอ่ะจะไม่เชื่อเรื่องอะไรที่มองไม่เห็นอย่างนี้เลย
อือฮึ ครับ
นะคะเพราะว่าเขาทางรัฐราชการนะคะ
อืม
แล้วทีนี้ คือเขาก็รู้จักกับผู้ใหญ่ในพื้นที่แถบละแวกเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
เยอะแล้วเขาก็ชอบเรื่องพระ
ครับ
ของขลังอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ไปเกริ่น
โอ้โอ้ ครับ
กับคุณลุงคนหนึ่ง
อืม
ค่ะละแวกใกล้ๆว่าเนี่ยเขาชอบอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วคุณลุงเป็นคนเฒ่าคนแก่
อืม
เขาก็มีของที่แบบว่าค่อนข้างจะโอเคหน่อยเขาก็เลยเอามาให้ดูให้ชมอะค่ะเขามาให้ชม
ครับ อืม
ทีนี้เขาก็ไปติดใจเอามีดหมอ
อืม
ที่ลักษณะของมีดหมอเนี่ยจะบอกก่อนว่า ลงอักขระตั้งแต่ปลาย
อ้อ
ถึงด้ามเลย
โอ้ปกติเนี่ยมีดหมอเขาจะลงเฉพาะในส่วนที่เป็นความคมของมีดและส่วนมากด้ามจะไม่มี
ค่ะ ค่ะใช่แต่
อันนี้คือลงตั้งแต่ปลายมีดถึงด้ามมีดเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็
โอ้ โอ้
ดูแล้วว่าเขาเก่าแก่เก่าแก่มากเลยอะ
ครับ อืมอืม
แล้วทีนี้คือแฟนเป็นคนที่แบบว่าดูมาเยอะเจอมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบชอบมากค่อนข้างจะชอบทีนี้คุณลุงนี่ก็เกริ่นนอน
ครับ
บอกกับแฟนก่อนว่า
อืม
อย่าเอาไปเลย
ครับ
มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม
แต่แฟนก็ด้วยความที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรประมาณนี้แล้วด้วยบวกกับว่าคุณลุงแกไม่บอกอะไรประมาณ
ครับ
ไม่บอกแบบว่าให้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เขาก็เลยดื้อก็เลยเอามา
ครับ
วันที่เอามาเดือนสิงหาจำไม่ได้นะคะวันที่เท่าไหร่
อืม
พอเอามาปุ๊บคืนนั้นเขาจะไหว้พระทุกคืนแล้วคืนนั้นเขาก็จุดธูปแล้วก็อาราธนา
ครับ
รับสิ่งนี้เข้ามา
อืม
ไว้ที่หิ้งพระ
ครับ
ค่ะชั้นบนของบ้านหลังนี้พอดีหนูเล่าอยู่ข้างล่าง
อือฮึ
ชั้นบนแล้วทีนี้ห้องนอนก็จะอยู่ข้างบน
ครับ
นะคะทีนี้พออาราธนามาปุ๊บก็ไม่มีอะไรแค่บอกว่า
อืม
ขอรับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ถ้า เป็นคุณก็ขอให้แบบว่าทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าไม่ดีหรือไม่อยากอยู่ก็ขอให้บอก
อืม ครับ
ค่ะเขาก็กรวดน้ำอะไรตามปกติแล้วก็เข้านอน
ครับ
คืนนั้น พอดีรับหลานมานอนด้วยลูกสาวหนูประมาณ5 ขวบนะคะ
อืม
ทีนี้รับหลานมานอนด้วยหลานสาว
ครับ
นอนที่เตียงของลูกสาวในห้องเดียวกัน
อืม
แล้วลูกสาวนอนกลาง
ครับ
นะคะแฟนนอนข้างขวามือหนูนอนอีกข้างหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะเป็น2 เตียงนะคะหลานนอนคนเดียว
อือฮึ
แล้วทีนี้เขาก็นอนไม่หลับเขาบอกรู้สึกกระสับกระส่าย นอนไม่หลับแต่ปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ ทีนี้เขาก็แบบว่าเหมือนแบบมองไปทั่วๆบ้านทั่วๆห้องอะห้องนอนนะคะ
อืม
มองไปมองไปเหมือนว่าแบบเหมือนอะไรมาดลใจให้เขาแบบมองไม่รู้สังเกตอะ
ครับ
คือวันนั้นเขาอยากจะสังเกตบ้าน ตอนปิดไฟเนี่ยสังเกตทีนี้ตาเขาก็เหลือบขึ้นไปข้างบน
อืม
บนหัวเตียงอะค่ะพี่
ครับครับ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงนั่งค่อมเตียงนั่งค่อมหัวเขาแล้วก็มองลงมา
เออ ครับ
จังหวะเดียวกับที่เขามองขึ้นไปค่ะ
อืมๆ
ก้มลงมาจ้องมองเขาเขาบอกลักษณะว่า
ครับ
ผมดำยาวปิดหน้าแล้วหน้าเนี่ยมีแต่เลือด
อืมๆ หลานสาวคนนี้อายุประมาณ
แล้วก็ อ๋อลูกไม่ใช่ค่ะคือเขามองเห็นผู้หญิงอะค่ะ
นั่นแหละคนที่มองเห็นนี่คือเป็นหลาน
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือหลานสาวนอนอยู่คือเขาบอกได้ว่าเขาบอกได้ว่าคืนนั้นอะมีหลานมานอนด้วยเพราะหลานหนูจะไม่นอนทุกคืนเขาจะบอกหนูว่าจำได้ไหมว่าคืนนั้นอะที่
อา อา อา
มีหลานมานอนด้วยอะ
ครับ
นั่นแหละคืนนั้นอะพี่เจออย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงอะค่ะก้มลงมามองเขา
อืม อ๋อครับๆๆ
ค่ะเป็นผู้หญิงสาวแล้วตาหน้ามีแต่เลือดนะคะแล้วก็มองเขาหนูก็เลยถามว่า
อืม
อันนี้คือถามตอนหลังจากที่เกิดเรื่องมานานแล้ว
ครับ
ถามว่าแล้วเขาพูดอะไรกับพี่ไหมเขาบอกว่าไม่ได้พูด
อืมอืม
แต่ใช้สายตาสื่อออกมาว่าเหมือนจะให้ช่วย อะไรสักอย่างแต่ไม่ได้อาฆาต
อ๋อเออ เออ
นะคะแล้วเขาก็อันเรื่องนี้เขาก็ปิดหนูมา
ครับ
แล้วคืนเขาบอกว่าคืนอีกคืนนึงผ่านมาเนี่ย
อืม
วันนั้นหลานไม่นอนด้วยลูกสาวก็นอนเตียงของเขา
ครับ
แล้วอยู่ดีๆลูกอันนั้นหนูอยู่ดีลูกสาวก็กรี๊ดขึ้นมานะคะพี่แบบช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยแล้วเขาก็หลับไป
อื มๆ ครับ เออ
หนูก็ไปตบก้นเขาก็หลับ
อืม
ทีนี้พ่อกับลูกไม่บอกอะไรหนูเลยนะคะหนูก็เลยไม่รู้พอดีว่าหนูทำงานนอกบ้านก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไรสิ่งผิดปกติเข้ามา
อื มๆ ครับ
เดือนสิงหายาวมาถึงเดือนตุลาช่วงเดือนตุลานี่คือจะหนักมากคือหนูมีปัญหากันในครอบครัวหนักมาก
อืม ครับ ครับ
ถึงขั้นขนาด จะต้องหย่าร้างกัน
อืม
นะคะทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่สบายใจ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างก็คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า ระหองระแหงกันในครอบครัวเฉย
ครับ
ทีนี้จนล่วงมาถึง เดือนพฤศจิกา
อืม
2 พฤศจิกาใช่ไหมคะวันลอยกระทง
ครับ
วันที่1เขาบอกหนูว่าไม่ได้แล้วต้องทำอะไรสักอย่าง
อืม
เขาก็เป็นวันนั้นเขาก็เลยเริ่มเล่าให้หนูฟังทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ค่ะแต่วันที่เขาเล่าเขาไปเล่าที่บ้านแม่เพราะว่าลูกสาวไม่นอนบ้านเลยตั้งแต่คืนนั้น
อืม
ไปนอนบ้านคุณยาย
ครับ
ค่ะไปนอนบ้านคุณยายยังไงก็ไม่นอนบ้านแล้วก็ไม่บอกให้ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมๆ
ทีนี้จนวันที่1 พฤศจิกาเขาก็เล่าให้หนูฟังทั้งหมดพอดีลูกสาวอยู่ตรงนั้นด้วยลูกสาวบอกว่าหยุด
ครับ
คุณพ่อหยุดถ้าเกิดคุณพ่อจะเล่าหนูจะคุณพ่อต้องเข้าไปเล่าข้างในหนูจะเริ่มข้างนอก
อืม ครับ
เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอ๊ะหนูก็มองหน้าแม่หนูคุณยายเขาก็มองหน้ากันแบบเอ๊ะยังไงแบบก็เลยไปเล่ากันก็ทำตามที่ลูกบอกคือไปเล่ากันข้างในบ้าน
อืม ครับๆ
ทีนี้พอวันนั้นเขาก็ไปออกตรวจ
อืม
หนูก็เลยตลอดถามลูกวันที่1นะคะก็เลยตลอดถามลูกว่าน้องมีอะไรหรอน้องกลัวอะไรหรอลูกทำไมน้องไม่มานอนที่โรงพักอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
เขาบอกว่าแม่อย่าบอกพ่อนะว่าหนูเจออย่างนี้เขาก็เล่ามาว่า
ครับ
มีผู้หญิงจะมาบีบคอพ่อ
อ้อ
เขาบอกเนี้ยค่ะเขาบอกว่าแล้วหนูก็เลยแจ้งถามว่า
ครับ
ลักษณะไหนเพราะว่าเขาไม่อยู่ตอนที่พ่อเล่าหนูจะดูว่าตรงกันไหม
อืม ครับ
เขาบอกตรงกันเลยค่ะพี่แจ๊คว่า
ตรงกับที่คุณพ่อเขาเล่าให้ฟัง
เจอใช่ค่ะผู้หญิงแม่ผมยาวแต่ไม่นั่งข้างบนแล้ว
เหรอ อา
มายืนตรงที่พ่อเขาข้างๆเตียง
อา
จะบีบคอพ่อหนูก็เลยร้องให้คนช่วยเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
อา อา
แล้วบอกแม่ไม่ต้องคุยอีกแล้วนะเรื่องนี้
ครับ
จนทุกวันนี้เขาก็ไม่คุย
อืม
นะคะ
ครับ
แล้ววันที่สองวันลอยกระทงกลางวันเขาก็เลย
อืม
จะกะว่าจะเอามีดหมอเนี่ยไปคืนเจ้าของ
ครับ
แต่เขาก็นับถือพระอยู่วัดใกล้ๆเนี่ยค่ะหลวงพี่อยู่องค์หนึ่งก็เลยไปปรึกษาแล้วหลวงพี่ก็รับมา
อืม ครับ
ค่ะหลวงพี่รับมาปุ๊บ คืนนั้นจำได้ว่าลอยกระทงเสร็จหนูก็รออาบน้ำจันทร์ซึ่งเลยเที่ยงคืนมาแล้วถูกต้องไหมคะเลยเที่ยงคืนมาแล้วพออาบน้ำจันทร์เสร็จหนูก็นอนมานอนบ้านแม่เพราะว่าลูกสาวไม่นอนบ้าน
อื มๆ ครับ
ทีนี้ลักษณะการนอนก็เหมือนเดิมแต่ว่าคือลูกสาวนอนกลางทีนี้การหนูจะเอามือคือพาดไว้บนตรงหมอนแล้วก็ลูกสาวนอนบนแขนแล้วก็หนูก็จะนอนอยู่ตรงปลายนิ้วเขา
อืม
หนูออกใช่ไหมคะปลายนิ้วเขาก็จะอยู่ที่ไหล่หนู ทีนี้ เที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งหนูยังไม่นอน
ครับ
กลับมาบ้านตีหนึ่งแต่ตีหนึ่งแล้วล่ะค่ะแล้วก็หนูก็ฟังเพลงใน
ครับ อืม
Small Talk อยู่
ครับ
ก็ฟังคือหนูว่า ไม่หลับแน่แต่หนูคิดว่าเขาว่าหลับแล้ว
อืม ครับ
ค่ะก็ปิดไฟทีนี้หนูก็นอนประมาณตีสองกว่าตอนที่หนูเปิดไฟดูนาฬิกา เขาบอกเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยอยู่ดีเขาก็แบบทะลึ่งขึ้นมาเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
พอเปิดไฟปุ๊บเขาก็เหงื่อแตก หน้าซีด ค่ะเหงื่อแตกหน้าซีดทีนี้หนูก็เลยถามว่าอีกแล้วเหรอ
อืม
หนูก็พูดด่าเขาอีกแล้วเหรอเขาบอกต้องไปบอกพ่อหนูแล้วเพราะว่าพ่อหนูนอนอยู่อีกห้องนึง
ครับ
ถามเขาบอกพ่อหนูแล้วว่าหนูก็เลยแกล้งถามอย่าเพิ่งบอกกลัวเขาจะตกใจมีอะไรอ่ะเล่าให้หนูฟังก่อน
อืม
เขาก็เล่ามาบอกว่ามากวนไม่ยอมให้หลับเลยไม่ยอมไปเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเจอยังไง
อืม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าพอดีว่าที่บ้านที่ห้องนอนบ้านแม่ค่ะ
ครับ
คือเขาจะเป็นกระจกนะคะเป็นห้องนอนริมสุดของบ้านแล้วจะเป็นกระจกแล้วมีผ้าม่านเนี่ยค่ะพี่แจ๊ค ผ้าม่านนี่คือจะไม่พอดีกับหน้าต่าง
อืม
ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแบบมองแสงมองลอดออกไปข้างนอกได้นึกออกใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็วันนั้นเป็นคืนวันเพ็ญ
ครับ
แสงก็สาดมา
อ้อ
คือจะเห็นได้ชัดเขาบอกว่าเขายังไงเขาก็ยังไม่หลับเพราะว่าเขาแบบเหมือนว่าโล่งอกแต่อีกใจนึงเหมือนว่ามีห่วงอะไรสักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็ยังไม่หลับเขาบอกงี้เขาบอกว่ามากวนมาแบบว่าเดินแบบว่าลอยผ่านไปผ่านมาแล้วก็เหมือนหมุนขึ้นหมุนลงพยายามจะให้เขาแบบมองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ทีนี้เขาก็พยายามข่มตาค่ะพี่แจ๊คเขาบอกว่าเขาพยายามข่มตาเขาจะไม่มองแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้เขามองให้ได้บอกจะไม่ไปนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายังไม่ไปแล้วมือเขาก็แตก
มๆๆ ครับ
ทีนี้หนูก็มานั่งนึกว่าตอนที่หนูฟังเพลงอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
หนูก็ตาหนูก็มองไปเรื่อยๆมองไปรอบบ้านก็มันเพลินๆเลยค่ะเพราะว่ายังไม่หลับง่ายๆหนูก็เป็นนอนดึกก็มองไปพอดีหนูเห็นเป็นเงาดำๆอะ
ครับ
ภาพแบบมันลอยผ่านช้าๆค่ะ
อืม
อันนี้คือหนูเห็นหนูคิดว่าหนูคิดไปเอง
ครับ
จังหวะเดียวที่เขาบอกว่าแต่หนูก็ไม่ได้บอกเขาว่าหนูก็กลัวเขากลัวมากขึ้นเนี่ย
โอ้ โอ้ๆ
ค่ะจังหวะเดียวกันที่พอเราไปบอกพ่อพ่อก็เลยเอาพระใส่แหนกให้เขาแบบเหน็บไว้ที่หน้าอก
ครับ
ก็ถึงนอนได้ แล้วคืนนั้นตี 2ก็พอหนูปิดประตูแม่บอกว่า นอนได้สักแป๊บเดียวคือเหมือนเคลิ้มๆหลับผู้หญิงคนนั้นมาอำแม่หนูอีกอ่ะ
อืม
ค่ะมานอนทับมานอนตะแคงทับแม่
ครับ
แล้วแม่ก็เลยดึงปลอยผมข้างๆดึงอย่างแรงเลย
อืม
ดึงออกคือไล่ยังไงก็ไม่ไป
ครับ
ต้องดึงออกอะไรประมาณนี้ค่ะคือเขาไม่ยอมไปดีๆ
โอ้ โอ้ๆ ครับ
ก็เลยพยายามจะค้นชื่อค้นอะไรเขาว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยไปรู้ว่า มีดหมอเนี่ยเป็นมีดของไม่ใช่ของพระอะค่ะ
อา
เป็นของฆราวาส
อา
คืออาจจะเป็นของสัปเหร่อหรือหมอผีสมัยก่อนสมัยที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
อักขระเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไม่คุ้นตาแล้วเขาถึงแบบว่าเขาชอบ
ครับ อืมๆ
ด้วยลักษณะเนี้ยแล้วหลังจากคืนแรกก่อนที่จะมาเกิดเรื่องตอนเดือน หนักๆตุลาพฤศจิกานะคะ
ครับ
ช่วงสิงหากันยาอะไรผ่านมาเนี่ยเขากรวดน้ำเขาจะเป็นคนไหว้พระทุกคืนกรวดน้ำทุกคืนพอกรวดน้ำปุ๊บพอเทน้ำหมดกลิ่นเน่าเหม็นเน่ามาลอยมาทุกคืนแต่ด้วยความที่เขาไม่เชื่อค่ะ
อืม ครับ
คือเขาแบบว่าถามว่าเขาเชื่อไหมที่เขาเห็นมาคือเขาเชื่อระดับหนึ่งแต่เขาไม่เชื่อว่าก็อาจจะคิดแค่ว่ามันจะมาแค่วันนั้นวันเดียว
อืม ครับ
แต่คือกลิ่นสดมันคือมาแบบ
ๆเออ
ทุกวันมากเนี่ย
ครับ
แล้วมีดหมอนี้คือเอาไปให้พระแล้วพอดีเซียนพระก็มาขอจากหลวงพี่ไปอีก
อืม ครับ
แล้วเขาก็เอามาคืน
อ้อ
ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดอยู่เลยยังไม่มีใครเอาไป
เหรอ
ค่ะ
เออแล้วที่บอกว่ามีดหมอนี่เป็นของฆราวาสเป็นของหมอผีท่านใดท่านหนึ่งแล้วรู้ไปลึกไปกว่านั้นไหมครับว่าทำไมถึงมีเรื่องราวอย่างงี้เกิดขึ้น
ค่ะ ไม่ทราบเฉพาะเจาะจงค่ะว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งไหมแต่ว่า
อา ครับ
ที่คุณลุงท่านเนี่ยเจ้าของ ดั้งเดิมที่เขาให้มาเนี่ยค่ะเขาบอกว่า เป็นลักษณะของสัปเหร่ออะค่ะ
อืม
ค่ะสัปเหร่อแต่อาจจะแบบว่าไปที่คิดเองแล้วก็มาคุยกันในครอบครัวก็อาจจะแบบว่าไปสะกด
ครับ อืม อื
อะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็
มๆๆ ไปสะกดวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งมาหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็มาเก็บไว้ในมีดหมอนี้
ใช่ค่ะตอนนี้เขา
โอ้
แต่ตอนนี้คือตอนนี้แฟนหนูกำลังแบบนั่งนึกนอนนึกอยู่คือเหตุการณ์คือเขาเคยเจอครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ไม่เคยเจอ
ครับ เออ
คือแล้วแบบว่าเขามานั่งคิดว่าถ้าเราเอามาล่ะแล้วมาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เขายังคิดตรงนี้อยู่คือกำลังสองจิตสองใจว่าจะไปรับกลับมาดีไหม
เออ เออแล้วไม่กลับไปหาเจ้าของอะครับ
แต่หนูก็ อ๋อตอนนี้คือ คุณลุงคนเนี้ยเขาไม่ได้ติดใจอะไร
อืม ครับ
แต่ทีนี้พระหลวงพี่ท่านเนี้ยที่รับต่อค่ะ
อืม
คือท่านก็ศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่
ครับ
ค่ะก็ขอเป็นคนดูแลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพระคือตอนที่เขาออกตรวจเนี่ยแฟนหนูจะออกตรวจกับพี่คนนึง
อืม ครับ
เขาจะออกตรวจกันสองคนทีนี้วันเดียวกันที่ไปรับของที่ไปขอของขลังเนี่ยมาเนี่ยค่ะ
อา
พี่คนนึงได้พระชุดหนึ่งมาเขาบอกว่ามาด้วยกันเลยนะ
ครับ
พระชุดนี้3 องค์กับมีดหมอเนี่ยเขามาด้วยกันนะเขาพูดอย่างเงี้ยคุณลุงคือเขาพูดเป็นในๆอะค่ะเขาบอกว่าอย่าเอาไปเลยเอาไปเดี๋ยวก็ต้องได้เอามาคืนเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เออๆ
กลับกลายเป็นว่าพี่คู่ตรวจของแฟนหนูว่า คือเป็นเขายังไม่มีลูกแต่สลับกันไม่สบายกับแฟนเขาอะ
ครับ
เดี๋ยวคนนั้นหายคนนี้เป็นคนนี้หายเขาบอกว่าไม่เอาละคืนเถอะอะไรเงี้ยก็เลยเอาไปคืนก่อนพระชุดนั้นแต่มีดหมอนี่คือแฟนหนูยังติดใจอยู่เขายังชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับเออก็อยู่ที่แฟนของตัวคุณวิแหละครับว่าจะยังไงต่อไป
ค่ะ ค่ะก็แต่ว่าตอนนี้ลูกสาวเนี่ยค่ะจนทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้นอนอยู่ข้างล่างห้องข้างล่างไม่ยอมขึ้นมานอนข้างบนเลย
เออ ก็ คือถ้าเอามาแล้วลูกสาว <tsk> ไม่มีความสุขผมว่าก็ไม่ควรเอามานะยังไงก็ต้องเห็นแก่ลูกมากกว่าแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่หนูก็
แล้วก็ไปปรึกษาเรื่องนี้ทางด้านนอกดีกว่าว่าจะทำยังไงอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะหนูก็ลองพยายามทัดทานอยู่แต่ว่า
เออ ครับ
ก็แบบว่าพยายามแบบบอกข้อผลดีผลร้ายอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่า
อื มๆ
คือเขาบอกว่าเหมือนเขาจะมาบอกอะไรเราหรือเปล่าที่เขาปรึกษาหนูนะคะว่า
ครับ
เราถ้าเราช่วยเขาได้ล่ะอะไรประมาณเนี้ย
อื มๆ
คือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มองเขาด้วยไม่ใช่สายตาอาฆาต
ครับ
แต่เหมือนว่าจะอยากให้ช่วยอะไรสักอย่างเงี้ยค่ะมอง
อืม
แต่ด้วยระยะประชิดตัวมากเลยค่ะพี่คือจังหวะเขาก้มมาแล้วแฟนหนูก็เงยหน้าขึ้นไปพอดีอ่ะ
ครับ อาๆ ครับ
เขาบอกประมาณสัก3 นาทีได้อะค่ะคือจ้องกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืมมันก็นานเหมือนกันนะ
นานเขาก็เลยตอนนี้เขาก็ยังแบบ
เออ ครับ
ติดใจอยู่
เออก็ลองปรึกษาทางพระทางหลวงพ่อแหละครับว่าจะมีวิธีการไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเอาละครับคุณวินั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครับคุณวิขอบคุณมาก
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่แชร์
สวัสดีครับเรื่องของอาถรรพ์มีดหมอนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งต้องบอกว่าเป็นอาวุธประจำกายของเหล่าบรรดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอผีทั้งหลายนะครับที่สมัยก่อนนั้นมักจะทำมีดหมอขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีดหมอถ้าเป็นยุคแรกๆเนี่ยน่าจะเริ่มต้นมาจากทางเกจิอาจารย์หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนมาเป็นเหล่าบรรดาหมอผีผู้ที่มีวิชานะครับทำมีดหมอขึ้นมาโดยการไปตีเหล็กแล้วก็ทำการปลุกเสกโดยการลงอักขระไว้ที่ตัวมีดแล้วก็ด้ามมีดหลังจากนั้นก็ใช้สำหรับสะกดวิญญาณใช้สำหรับ ทำนู่นทำนี่ในเกี่ยวกับเรื่องราวของไสยศาสตร์นะครับไสยศาสตร์
เดอะช็อคย้อนยุค